ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับสำหรับชุดภาชนะประกอบอาหาร iCook ยังมีชุดกระทะทรงโค้ง iCook หรือ iCook Wok โดยได้รับการออกแบบให้มีลักษณะคล้ายกระทะแบบจีน ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากสำหรับการปรุงอาหารของชาวตะวันออกครับ นอกจากการผสมผสานเทคโนโลยีที่ช่วยคงคุณค่าทางโภชนาการ พร้อมกับรูปทรงของกระทะทรงโค้งที่มีขนาดใหญ่ พร้อมกับฝาปิดทรงสูง จึงทำให้ชุดกระทะทรงโค้ง iCook เหมาะกับการปรุงอาหารหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นผัด ทอด ต้ม ตุ๋น หรือว่านึ่ง จึงเหมาะกับทุกครอบครัวที่รักสุขภาพ และรักการปรุงอาหารอย่างสร้างสรรค์ และที่สำคัญ รสชาติอาหารยังคงสมบูรณ์แบบ และคงคุณค่าสารอาหารไว้อย่างครบถ้วนเลยครับ
ชุดกระทะทรงโค้ง iCook หรือ iCook Wok มีคุณสมบัติเด่น สี่ ประการคือ หนึ่ง วัสดุคุณภาพมาตรฐาน ทนทาน ปลอดภัย ด้วยโครงสร้างโลหะ ห้า ชั้น ที่ผสมผสานข้อดีของสเตนเลสสตีลและอลูมิเนียมเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว ทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการถ่ายเทความร้อนได้อย่างทั่วถึง รวมไปถึงการกักเก็บความร้อนได้เป็นอย่างดี เป็นการนำเทคโนโลยีอันทันสมัยมาสู่ครัวคุณ สอง เทคโนโลยีไวทล็อก หรือการปรุงอาหารด้วยความชื้นต่ำ ซึ่งช่วยในเรื่องการเก็บรักษาคุณค่าสารอาหาร โดยได้รับการออกแบบให้มีช่องพิเศษ ระหว่างฝาปิดกับแนวขอบกระทะ เพื่อสร้างแนวผนึกไอน้ำขณะปรุงอาหาร ความชื้นตามธรรมชาติของอาหารจะก่อให้เกิดไอน้ำ และเมื่อไอน้ำจับตัวหนาขึ้น น้ำจะรวมตัวกันเป็นแนวผนึกไอน้ำ เกาะอยู่ในช่องว่างระหว่างฝาปิดกับขอบกระทะ และน้ำจากอาหารจะหมุนเวียนย้อนกลับสู่อาหาร ทำให้ความชื้นตามธรรมชาติของอาหารไม่ระเหยไประหว่างการปรุงอาหาร จึงช่วยให้กักเก็บคุณค่าสารอาหารเมื่อเทียบกับการปรุงอาหารแบบทั่วไป จึงช่วยคงรสชาติของอาหารที่เป็นธรรมชาติไว้ได้ และอาหารจะยังคงสีสันน่ารับประทาน สาม การทำครัวต่อจากนี้ไปจะเป็นเรื่องที่สนุกและสะดวกสบาย กระทะทรงโค้ง iCook หรือ iCook Wok มีคุณสมบัติในการถ่ายเทความร้อนได้ดี จึงใช้เพียงไฟอ่อนถึงไฟปานกลาง คุณจึงไม่ต้องเสียเวลาในการเฝ้าหรือคนอาหารขณะปรุง อีกทั้งยังไม่มีกลิ่นและควันมารบกวนอีกด้วย และที่สำคัญด้วยรูปทรงใหม่ของกระทะและคุณสมบัติต่างๆ คุณสามารถปรุงอาหารได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นผัด ทอด ต้ม นึ่ง หรือตุ๋น ด้วยกระทะทรงโค้ง iCook เพียงใบเดียว คุณก็สามารถปรุงได้ทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน ทำให้การทำครัวจึงเป็นเรื่องง่ายและสะดวกสบายสำหรับคุณ สี่ เอกสิทธิ์การออกแบบเฉพาะ ด้วยการออกแบบพิเศษทำให้ชุดกระทะทรงโค้ง iCook มีความสวยงามและตอบสนองการใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น หูจับด้านข้างและปุ่มจับฝาปิดพร้อมช่องระบายความร้อน ผลิตจากฟีโนลิก วัสดุมาตรฐานที่มีคุณสมบัติทนต่อความร้อนได้ถึง สองร้อยสี่ องศาเซลเซียส หรือ สี่ร้อย องศาฟาเรนไฮต์ จึงป้องกันไม่ให้เกิดความร้อนเมื่อสัมผัส ช่วยปกป้องนิ้วมือจากความร้อนของโลหะ และป้องกันความเสียหายจากความร้อนของเตา ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน ได้มาตรฐานและสอดคล้องกับการใช้งานตามหลักสรีรศาสตร์ จึงช่วยให้คุณจับภาชนะได้กระชับ ถนัดมือ และใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น ก้นกระทะทรงโค้งคล้ายกระทะแบบจีน ที่ได้รับความนิยมจากชาวตะวันออกมาช้านาน จึงง่ายต่อการผัดและพลิกอาหารไปมา ก้นกระทะทรงโค้งและฝาปิดที่มีความสูง ทำให้การกักเก็บไอน้ำดียิ่งขึ้น และสามารถเพิ่มปริมาณอาหารในการปรุงได้มากขึ้น ชุดกระทะทรงโค้ง iCook ออกแบบให้สะดวกต่อการเก็บรักษา หากเก็บรักษาบนพื้นเรียบ สามารถเก็บโดยหงายฝาปิดไว้บนกระทะ หรือแขวนเก็บด้วยหูจับด้านข้าง มีที่วางกระทะ สำหรับใช้วางกระทะที่มีฐานก้นทรงโค้ง สามารถวางบนเคาน์เตอร์ทำอาหาร หรือวางเพื่อเสิร์ฟอาหารบนโต๊ะ หรือวางที่วางกระทะบนเตาแก๊ส เพื่อให้วางกระทะได้อย่างสมดุล มั่นคง และปลอดภัยสำหรับการใช้งาน